สวัสดีครับผม มาพบกับผมอีกเช่นเคยครับ เข้มศรีสะเกษครับ มาพบกันตอน ตี 5กว่าๆนะครับ พบกันตอนตี 5กว่านะครับเดี๋ยวให้ดู บรรยากาศนะครับ ยังมืดอยู่เลยนะครับ ยังมืดอยู่ วันนี้ผมจะมาถอนขนหนูนะครับเนี่ย สองตัวครับผม นี่นะครับ น้ำผมกำลังจะได้ที่แล้วครับ ไอร้อนกำลังขึ้นครับผม นี่นะครับ ไอร้อนกำลังขึ้นแล้วไอ ขึ้นเป็นเม็ดๆมาครับ เดี๋ยวจะปิดแฟลชให้ดูครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่คือได้แล้วครับ นี่นะครับ วิธีถอนขนหนูของผม อย่าให้มันร้อนเกินนะครับ ถ้าร้อนเกินมันด้านครับผม มันจะถอนไม่ออกครับ มาครับ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดู นี่ครับ ผมจะจุ่มเลยนะครับ จะจุ่มแล้วก็เอามาถอนในน้ำเย็นนะครับ มาครับ มารับชมกันเลย นี่นะครับ จุ่มแล้วครับ ไม่ต้องจุ่มนานนะครับ ไม่ต้องจุ่มโดนเด้อ จับเบิ่งหมองข้อมันครับอันนี้ถ้ามันดึงออกง่ายก็ได้ครับ จุ่มน้ำร้อนก่อนนะจ๊ะ นี่ครับ กันหมองข้อดึงออกง่ายแล้วก็จะใส่ได้แล้วครับ นี่นะครับ ตอนโหลดครับป่ะเนี่ย การถอนนี่ห้ามถอนสวนทางมันนะครับเด้อ ให้ลูบลงไป ตามขนมันนะครับ ใกล้ๆกับห้องหวีผมนะครับ กันไปถอนสวนทางนี่มันสิบ่ออกเด้อพี่น้อง ออกอยู่หรอกครับ แต่ว่าออกบ่ค่อยดีปานใด นี่ครับลูบไปเลยครับ บ่โดนครับผมเฮ็ดง่ายๆครับ นี่นะครับ ดึงออกไปเลยนะ ลากออกไป รายละเอียดต่างๆเราค่อยเก็บทีหลังได้นะครับ นี่ครับลากออกไปเลยนะ เกลี้ยงเลยนะครับนะ ควันก็เข้าตาอยู่ยักหน่อยอยู่เลย <laughs> บ่มีมือกล้องครับผมตื่นก่อนเพื่อน ตื่นก่อนหมู่ครับ มือกล้อง ลูกสาวก็ตื่นแล้วนะครับแต่แต่งตัวไปโรงเรียนครับผม ก็เลยต้องถ่ายเองทำเองนะครับ เสียงอาจจะบ่ชัดแจ๋วครับผมเว้าแรงบ่ค่อยได้ เพิ่นนอน ยังนอนอยู่หลายคนครับผม ลูกสาวหลาก็ยังนอนอยู่ครับ นี่ครับมองตีนมองยังนี่ลูดออกปึ๊ดที่เดียวครับ ง่ายเด้อพี่น้องเด้อสูตรนี้ บางคนมันใส่ขี้เถ้าครับผม ใส่แล้วก็ดึงขนโอ้ยแต่ก่อนผมก็เฮ็ดแนวนั้นนะครับ ผมว่ามันช้าครับผม จนแบบนี้นี่บ่พอ2 นาทีหรอกครับ นี่นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ หนึ่งตัว ทีนี้เราจะมาเอา มาดึงหมวกหางมันครับ จมลงไปครับ นี่ครับ ดึงออกปื๊ดที่เดียวครับผม เก็บรายละเอียดเลยครับผม เก็บรายละเอียดได้เลยนะครับ ง่ายๆ นี่ครับ จะมาอย่างนี้ เดี๋ยวที่นี่เขาเสียให้มันน่ากินนะครับนะ เห็นมันน่ากินเขา จุ่มน้ำไปเลยครับ จุ่มน้ำร้อนไปเลย จุ่มไปเลยครับ หนังมันสิตึงขึ้นพี่น้อง แล้วคนหน่อยคนหยังเขาก็จังไปร่นที่หลังครับ ไปร่นให้มันเหลืองให้มันน่ากินครับผม ไปลนให้มันเหลืองให้มันน่ารับประทานครับ เป็นไงพี่น้องสูตรนี้ง่ายบ่ครับ หลายคนเพิ่นก็สิเฮ็ดคือกันนี่นะครับ บางคนบางไอ้จังหวัดเพิ่นก็เผาเอาเด้ครับ เพิ่นก็เผาเอา เอาขูดขนมันออก เพราะว่ามันหอมแบบนั้นเพิ่นว่า แต่ละคนก็เฮ็ดบ่คือกันคือว่าล่ะครับ นี่ครับถ้าก็มาดึงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับผม เกลี้ยงหมดเด้อพี่น้องเด้อสูตรนี้ครับ เกลี้ยงหมดเลยนะครับ นี่ครับผม นี่คือวิทยาทานนะครับ นี่คือการแนะนำครับผมบ่แม่นสอนเด้อพี่น้อง บางคนบ่ อาจเฮ็ดเก่งกว่านี้หลายครับ นี่ครับได้การแล้วขาวจั๊วะ วางไว้ครับผม ใส่ฟืนก่อนจักหน่อย นี่ตัวต่อไปครับ ทำสองตัวเลยนะครับ จุ่มเข้าไปพี่น้อง จุ่มเข้าไป ก็ไฟสิบ่ชาร์จเด้อครับเพราะผมเป็นคนถือกล่องนะครับ พอจุ่มแล้วเขาก็ดึงเบิ่งแถวคอนะครับ ถ้ามันออกง่ายคือใส่ได้เด้อครับเด้อ น้ำมันต้องร้อนแรงนะครับถ้าองศาร้อนแรงเนี่ย ขนหนูมันจะด้านทันทีครับ นี่ครับพอจุ่มเราจะล่าวโลดวะนี่ ดึงเข้าไปโลดนะ นี่ครับ อย่าถอนสวนกับพ่อนะครับเด้ออย่าลูดสวนครับผม มันก็ออกคือกันเด้อครับ แต่ว่ามันออกบ่ดีปานใดครับผม ให้ลูบไปไอ้ตามขนมันนี่ครับ คล้ายๆกับเฮาหวีผมแหละพี่น้อง มันสิออกง่ายครับ ก็เอาไปดึงจังซั่น มันสิบ่ค่อยออก ถามบ่ออกบ่ออกคือกันครับ แต่ว่ามันจะใช้เวลากว่านี้ บางที่มันก็สิด้านก่อนครับ คันจมหลายเทื่อนี่ด้านเด้อพี่น้อง ด้านแล้วดึงบ่ออกเลยเด้อครับ คันดึงบ่ออกนี่บางคนได้เอามีดโกนพู้นแล้วแถออก บ่มีโกนก็เอาไป ร่นไฟครับผมเอาไปจี้ จี้จนไหม้ดำปีปีจะค่อยมาล้างออก กันแบบผมว่าเนี่ยก็ข้าวเดียวพี่น้อง ข้าวเดียวก็เรียบร้อยครับ เมื่อวานบ่ได้ไปดักเด้อพี่น้องเมื่อยงานหลายครับผม เจ็บหลัง ที่ข้านครับ ที่ข้านสันบนสมเอง อาชีพก่อสร้างครับผม หนุ่มน้อยร้อยอาชีพครับ เจอมาทุกอย่างแล้วครับ อายุอาจสิบ่หลาย แต่ว่าประสบการณ์ก็ไม่ใช่น้อย อายุอาจจะไม่เยอะแต่ใช่ว่าประสบการณ์จะน้อยนะครับ ผ่านโลกกับเพิ่นมาหลายเติบอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ครับเป็นไหนพี่น้อง ขาวจั่ว เดี๋ยวหางออกครับอันนี้ จุ่มไปเลยพี่น้อง จุ่มบ่ต้องโดนนะครับเอาหางออกก็ได้ ถ้าจุ่มโดนก็ ด้านนี้ครับผม นี่ครับ ง่ายๆสไตล์เข้มศรีสะเกษ หลายคนเพิ่นก็เฮ็ดคือกันนี่แหละครับ ต้มน้ำร้อนถอนออกว่าซ่าน ผู้ลางคนเพิ่นก็ว่าแม่นบ่เพิ่นว่า มันสิออกอีหลีติว่าซั่น แต่ก่อนสมัย เกี่ยวข้าวอยู่นาครับผมเกี่ยวมือเอาครับ เฮ็ดซุ้มนอนอยู่นาครับ ไปยิงมาก็ มานั่งถอนขนเนี่ยครับ นอนหน้าหน้าหนาว คือฮอดบรรยากาศเก่าๆครับผม ถอนขน เอามือถอนเอาแนวนี้ครับนะ ดึงออกพี่น้อง กว่าสิได้แต่ละตัวครับโอ้ย แต่ก็ม่วนเด้ครับมีความสุขแนวนั้น อยู่แบบลูกทุ่งลูกทุ่งครับผม มีความสุขหลาย จมเลยครับอันนี้ จมให้ไอ้มันตึงครับผม มันจะเต่งตึงและมันจะน่ารับประทานนะครับ ง่ายๆสไตล์เข้มศรีสะเกษครับผม แต่ก่อนก็เข้มคนบ้านนอกนะครับเปลี่ยนชื่อช่องมานะครับ เปลี่ยนมาเป็นเข้มศรีสะเกษ นี่เขาก็เก็บรายละเอียดพี่น้อง การเอาเศษขายได้ครับ ต้องเก็บ รายละเอียดให้ดีนะครับ ถ้าเก็บบ่ดีมันก็บ่น่า กินครับผม เดี๋ยวสิให้เบิ่งใกล้ๆครับ นี่เด้อครับพี่น้อง เบิ่งครับ น้ำตีนน้ำมันนี่ร้อนเมื่อได้พี่น้องนี่ นี่ครับน้ำหางหมูนี่ นี่ครับ เป็นไงพี่น้องงามบ่ครับ ขึ้นมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนี่ยเด้อพี่น้อง เดี๋ยวผมสิล่นก่อนครับบัดนี้ เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนล่นพุ่นละครับเดี๋ยวคลิปมันสิยาวเกินครับผม ไปครับ มาครับใกล้สิได้เวลาล่นแล้วพี่น้อง ตอนล่นนี่ผมสิใส่ไอ้เป็นถ่านนะครับเด้อ มันจังสิน่ากินครับผม มันจังสิงามครับผม นี่นะครับ หนูที่เฮาไอ้ถอนขนโดยน้ำร้อนออกมา เฮาสิปล่อยไว้ให้มันสะเด็ดน้ำก่อนเด้อพี่น้องให้มันแห้งจักหน่อยครับ มันจังสิร่นง่ายนะครับ คันมันเปียกอยู่นี่เฮาเอาไปร่นนี่บ่ได้เด้ครับ มันสิบ่แห้งจักเทื่อพี่น้อง คันผู้ใด ถอนขนแล้ว เฮาสิเอามาร่นเลยแบบนี้เฮาก็ ใส่ผ้าเช็ดก่อนก็ได้เด้อครับเด้อ หรือว่าใส่เสื้อเฮานี่ครับเช็ดโอ้บ่แม่นครับผม ใส่ผ้านะครับเช็ด ผ้าเช็ดผ้าขาดนี่หมู่นั่นนะครับเช็ดให้มันแห้งๆก่อนครับ เฮาก็สิเอามาร่นในเตาถ่านนี่ครับ แล้วก็สิไปผ่าท้องครับผม เดี๋ยวอีกสักครู่ เราต้องมาดูใกล้ๆครับผม นี่ครับอย่าด่ามาเด้อพี่น้อง คนอื่นเพิ่นก็เฮ็ดแนวนี้แหละครับ เฮ็ดคือกันกับผมสิเฮ็ดนี่แหละ เดี๋ยวอีกสักครู่ครับผม เดี๋ยวสิร่นให้ดู มาครับพี่น้อง ลงมือลนแล้วครับทีนี้ นี่นะครับ ลนเลยครับบาดนี้ ลนให้แจ่มไปเลย ห่อนมือเนี่ยครับ แล้วเก็บจะไปทางไหนหมด โอ้ยร้อนๆครับพี่น้อง ร้อนมันใส่แม่นลงไปหลด ใส่ลงไปเลย หรือ แต่จะบ่ล้นก็ได้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเขาถอนออกหมดแล้วครับ เอาไปพัด ไปขัวได้เลยครับ ไปพาท้องพัดขัวได้เลยพี่น้อง แต่นี่ผมสิร่นก่อนครับ ร่นเอากลิ่นหอม ร่นเอากลิ่นหอมก่อนนะครับ มันร้อนพี่น้อง ร้อนมาก ลนให้เหลืองนะครับ ถ้าเราใส่เป็นฟืนร่นเด้อพี่น้อง มันสีดำครับผม แต่ถ้าใช้อันนี้ลนมันจะเหลืองนะครับ จะสิร่นให้เบิ่งตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวมันจะยาวเกินคลิป เอาสำนึงก็พอแล้วครับ ก็ต้อง ไป ลดออกหลายครับผม นี่นะครับ โดนเรียบร้อย แต่ถ้าอยากให้มันเหลือง มากกว่านี้ก็ลน <coughs> จนมันออกนะครับ <coughs> ลนให้มันออกไปเลย เดี๋ยวจะผ่าให้ดูความมันนะครับหนูเดือนพฤศจิกายนนะครับ อีกสักครู่ <coughs> ลนแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว ผมจะมาผ่าท้องครับทีนี้ งดดราม่าเด้อพี่น้องบ่ให้ดราม่านะครับ บางคนเพิ่นก็ เอาย่างแบบนี้เลยเลยครับย่างอบโพนเพราะว่า เห็นแต่ไอ้พ่อปอมถิ่นฐานบ้านเกิดเนาะครับเพิ่นเห็น ผมก็เป็นไอ้ FC เพิ่นอยู่ครับ เดี๋ยวจะผ่าท้องให้ดูนะครับทีนี้ นี่ครับลนเรียบร้อย ครับ ตอนผ่าที่แงนออกจักหน่อยเด้อครับ บ่ให้เห็นแบบเต็มๆครับผม มันจะโหดร้ายเกินไป นี่ครับ ผ่าท้องผ่าไส้ออกครับ มีดนี่ก็บ่ค่อยคมพี่น้องเอ้ย มันบ่ได้โดนหินจักเทื่อครับ นี่นะครับ เริ่มมั่นแล้วพี่น้องหนูช่วงนี้เริ่มมั่นแล้วครับ จะผ่าท้องผ่าไส้ออกนะครับ บางคนก็เอาห่อใส่ได้ครับเฮ็ดเอาจนหมด เฮ็ดเอาใส่แล้วเอาไปคั่วใส่กันครับ มันแซ่บแล้วครับใส่มันนะ แซ่บมากๆนะครับ ใส่หนูนะ นี่ครับ เรียบร้อยครับผม นี่นะครับ เรียบร้อยครับผม คันมาคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อครับเด้อ คันบ่มักก็ติดตามคือเก่านั่นล่ะครับ บ่เบิ่งก็ได้ครับผม ติดตามเราบ่ต้องเบิ่งก็ได้ครับ ขอแค่ติดตามให้ก็ดีใจแล้ว ดูนะครับสวยไหมครับ นี่ครับถอนขนหนู ด้วยน้ำร้อนแต่ไม่ร้อนเกินนะครับ ฝากทุกคนติดตามให้ด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ